สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วค่ะในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หลายๆ คนบอกว่าคณิตศาสตร์ยากจังเลยค่ะครูอิ๋วเดี๋ยววันนี้ครูอิ๋วจะมาเปลี่ยนคณิตศาสตร์จากเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะคะ สนุกคิดกับครูอิ๋วค่ะ ไปเลยค่ะ
นักเรียนคะ แม่ให้เงินฟ้าใสเพื่อเก็บออมจำนวน 3,500 บาท พ่อให้เงินน้อยกว่าแม่ 1,590 บาท นักเรียนคะ แล้วอย่างนี้พ่อจะให้เงินฟ้าใสทั้งหมดกี่บาทคะ เรามาช่วยกันอ่านสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้ไปพร้อมๆกันค่ะ แม่ให้เงินฟ้าใสเพื่อเก็บออมจำนวน 3,500 บาท พ่อให้เงินน้อยกว่าแม่ 1,590 บาท พ่อให้เงินฟ้าใสทั้งหมดกี่บาท นักเรียนคะ ช่วยกันขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และวงกลมล้อมรอบในสิ่งที่โจทย์ถามให้คุณครูหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ แม่ให้เงินฟ้าใสเพื่อเก็บออมจำนวน 3,500 บาท พ่อให้เงินน้อยกว่าแม่ 1,590 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พ่อให้เงินฟ้าใสทั้งหมดกี่บาท เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราจะสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีใดคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เราต้องนำ 3,500 มาลบด้วย 1,590 ค่ะ เนื่องจากเราต้องการหาจำนวนเงินที่พ่อให้กับฟ้าใส โดยพ่อให้เงินฟ้าใสน้อยกว่าแม่ค่ะ เราจะหาเงินที่พ่อให้ก็ต้องนำมาลบกันค่ะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 3,500 ลบด้วย 1,590 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ นักเรียนสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะแม่ให้เงินฟ้าใสเพื่อเก็บออมจำนวน 3,500 บาท พ่อให้เงินน้อยกว่าแม่ 1,590 บาท พ่อให้เงินฟ้าใสทั้งหมด 3,500 ลบด้วย 1,590 ตอบเท่าไหร่กันคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ตอบ 1,910 ค่ะ ดังนั้นพ่อให้เงินฟ้าใสทั้งหมด 1,910 บาทค่ะ นักเรียนคิดว่าคำตอบที่เราได้มานั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่าโจทย์บอกว่าพ่อให้เงินน้อยกว่าแม่ ซึ่งเราได้คำตอบก็คือพ่อให้เงินฟ้าใสทั้งหมด 1,910 บาท ซึ่งน้อยกว่าจำนวนเงินที่แม่ให้ฟ้าใส 3,500 บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้ดังนี้ค่ะ จากโจทย์แม่ให้เงินฟ้าใสเพื่อเก็บออมจำนวน 3,500 บาท คำตอบที่เราได้ พ่อให้เงินฟ้าใสทั้งหมด 1,910 บาท อยากทราบว่าพ่อให้เงินน้อยกว่าแม่หาได้โดยนำ 3,500 บาท ลบด้วย 1,910 บาท เท่ากับ 1,590 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบที่เราได้มานั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาได้ดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนต้องทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ปัญหา โดยดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั้นคืออะไร และสิ่งที่โจทย์ต้องการถามคืออะไร 2. วางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาว่าจะใช้วิธีใดในการแก้โจทย์ปัญหา และ 3. การแก้โจทย์ปัญหาก็คือแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบค่ะ เมื่อได้คำตอบมาแล้วให้นักเรียนตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ หรือตรวจคำตอบนั่นเองค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ครูอยู่ก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ร่วมเล่นเกมกันด้วยนะคะ ชื่อว่าโจทย์ปัญหาชวนคิด นักเรียนสามารถสแกน QR code เพื่อร่วมเล่นเกมได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีนักเรียนคนเก่งคนไหนที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดกันนะคะ แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะทำลงในสมุดเหมือนเดิมค่ะ เริ่มแรกเด็กๆเขียนวันที่ก่อนเลยค่ะ วันอังคารที่ 24 สิงหาคม พศ 2564 เขียนวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ปิดค่ะ จากนั้นเขียนเลข 0 ถึงเลข 9 ไทย เลข 0 ถึงเลข 9 ฮินดูอาราบิก แล้วก็ขีดเส้นใต้ปิดค่ะ จากนั้นเขียนคำสั่งค่ะ วันนี้คำสั่งก็คือจงเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำค่ะ ข้อที่ 1 เดี๋ยวครูอยู่ทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์ก็คือ ดอยอินทนนท์สูง 2,565 เมตร ดอยสุเทพสูง 1,601 เมตร ดอยอินทนนท์สูงกว่าดอยสุเทพกี่เมตรอ่ะ อันนี้บอกไว้เลยว่าถ้ามีคำว่ามากกว่า น้อยกว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า ต่ำกว่า อยู่ในสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบ โดยเราจะต้องเอาตัวที่มีค่ามากเป็นตัวตั้ง ดังนั้นข้อนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงคะเด็กๆ ได้ว่า 2,565 ลบด้วย 1,601 เท่ากับ
ช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆไม่ต้องใส่คำตอบมาให้ครูอยู่นะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างๆอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเด็กๆทำก็คือลอกโจทย์ให้เรียบร้อย พอลอกโจทย์เสร็จแล้วขึ้นบรรทัดใหม่เขียนคำว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ พอเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เขียนคำว่าวิธีทำแล้วเราก็มาเริ่มแสดงวิธีทำโดยเวลาแสดงวิธีทำให้ดูประโยคสัญลักษณ์ของเราว่าถ้าเราเอา 2,565 ตั้ง เราก็ต้องมาดูข้อความที่มี 2,565 ก็คือ ดอยอินทนนท์สูง 2,565 เขียนบรรทัดแรกเลยค่ะครูยูเขียนไว้แล้วเติมตัวเลข 2,565 ค่ะขอขยับตัวเลขนิดนึงติดเกินไปต่อมาเราลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย 1,601 เราก็ต้องเอาข้อความที่มี 1,601 มาก็คือดอยสุเทพสูง 1,601 เมตร มาเขียนในบรรทัดที่ 2 ค่ะ 1,601 เมตร ต่อมามาดูบรรทัดที่ 3 ค่ะ บรรทัดที่ 3 ก็เอาสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือดอยอินทนนท์สูงกว่าดอยสุเทพกี่เมตร แต่อีตรงกี่เมตรไม่ต้องเขียนใส่ลงไปค่ะ เราเขียนแค่ดอยอินทนนท์สูงกว่าดอยสุเทพ จากนั้นทำยังไง จากนั้นบรรทัดที่ 3 สิ่งที่นักเรียนต้องเขียนก็คือ เขียนประโยคสัญลักษณ์ไปอีกหนึ่งรอบ 2,565 ลบด้วย 1,601 เท่ากับ ทีนี้เด็กๆก็มาเตรียมกระดาษทดค่ะ มาคิดเลขกันครูอยู่เตรียมกระดาษทด จะได้ว่า 2,565 ตั้ง ลบด้วย 1,601 ตั้งตัวเลขให้ตรงหลักเริ่มค่ะ 5 ลบด้วย 1 ได้ 4 ค่ะ 6 ลบด้วย 0 ได้ 6 ค่ะ และ 5 ลบด้วย 6 ไม่ได้ค่ะ ต้องไปขอยืม 2 2 จะเหลือ 1 5 ยืมมาเป็น 15 15 ลบด้วย 6 ได้ 9 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบตอบของเราก็คือ 964 นั่นเองค่ะ พอได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็มาเขียนใส่ลงไปเลยค่ะ ตอบเท่าไหร่นะ 964 เมตรค่ะ สังเกตเวลาครูอยู่เขียนตัวเลขตรงหลักหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย อย่างนี้นะคะ เด็กๆพยายามเขียนให้ตรงกันนะ พอเสร็จแล้วบรรทัดที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ตอบตอบ เอาบรรทัดที่ 3 มาเขียน แต่ เขียนแค่นี้ ดอยอินทนนท์สูงกว่าดอยสุเทพ เท่าไหร่คะ 964 เมตรค่ะ จบ 1 ข้อนะคะ วิธีการแสดงวิธีทำอย่างนี้นะ จบแล้วขีดเส้นใต้ปิด จบ 1 ข้อ นักเรียนพยายามเขียนหนังสือ ให้อ่านออก ทำงานให้เรียบร้อย ตรงไหนที่ต้องตีเส้น ต้องเขียนกรอบสี่เหลี่ยมให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็อย่ามั่วคำตอบมานะ ไปทดในกระดาษแล้วเอาคำตอบที่ได้มาใส่นะคะ มาต่อข้อที่ 2 เลยค่ะ ข้อที่ 2 โจทย์ก็คือ ร้านค้าสั่งน้ำดื่มมาขาย 7,200 ขวด สั่งน้ำอัดลมมาขาย 1,440 ขวด ร้านค้าสั่งน้ำดื่มมากกว่าน้ำอัดลมกี่ขวด เด็กๆเห็นคำว่ามากกว่าไหมคะ มากกว่าอยู่ในสิ่งที่โจทย์ถามใช้วิธีอะไรเอ่ย ไม่รู้ไปลองแสดงวิธีทำกันดูนะคะ พอลอกโจทย์เสร็จแล้วขึ้นบรรทัดใหม่เขียนคำว่าประโยคสัญลักษณ์ค่ะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้เรียบร้อย จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่วิธีทำแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่เริ่มเขียนแสดงวิธีทำไม่ได้เขียนบรรทัดเดียวกับวิธีทำนะ บรรทัดข้างล่างนะคะ เริ่มเขียนแสดงวิธีทำพอแสดงวิธีทำเสร็จแล้วตอบตอบ จบ 1 ข้อขีดเส้นใต้ปิดค่ะ อันนี้เป็นข้อที่ 2 นะคะ อีกข้อหนึ่งข้อที่ 3 ค่ะ โจทย์ของเขาก็คือ กระเป๋าเดินทางใบหนึ่งราคา 3,650 บาท ชาตรีมีเงินอยู่แล้ว 1,980 บาท ชาตรีต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าใดจึงจะซื้อกระเป๋าได้ ข้อนี้มีเงินพอหรือยังคะ ยังไม่พอ แล้วทำยังไงล่ะ เอาไปทำอะไรกันดี ไม่รู้ ลองไปคิดกันก่อนนะคะ วันนี้ครูอยู่ฝากไว้ 3 ข้อให้นักเรียนแสดงวิธีทำค่ะ ไปทำกันได้เลยค่ะ
คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ได้มอบหมายให้นักเรียนทำไว้นะคะ มาเริ่มดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 โจทย์ของเขาก็คือ เดือนแรกป้าขายไข่ไก่ได้ 1,645 ฟอง เดือนที่ 2 ขายได้ 2,284 ฟอง รวม 2 เดือนป้าขายไข่ไก่ได้กี่ฟอง ข้อนี้มีคำว่ารวมอยู่นะคะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบนั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 1,645 บวก 2,284 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆไม่ต้องเติมคำตอบลงมาให้ครูอยู่นะ ขอเป็นช่องสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครตอบเหมือนของครูอยู่สามารถตรวจถูกได้เลยค่ะ แต่ข้อนี้เครื่องหมายบวกเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเครื่องหมายบวกมีสมบัติการสลับที่ ดังนั้นข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งก็คือ 2,284 บวกด้วย 1,645 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกันค่ะ เขียนได้2แบบนะคะ แล้วก็ตอบตอบข้อนี้ตอบ 3,929 ฟองค่ะ ใครที่ตอบถูกตรวจถูกได้เลยสำหรับใครที่ผิดนะคะ ถ้าประโยคสัญลักษณ์ผิดนักเรียนสามารถแก้ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องไว้บนเส้นนี้ได้เลยค่ะ บางคนบอกว่าครูครับประโยคสัญลักษณ์ก็ผิดคำตอบก็ผิดแก้ยังไงครับเริ่มแรกนักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยนะคะ เขียนไว้บนเส้นได้เลย แล้วถ้าคำตอบผิดก็ตอบข้างหลังนี้ได้เลยค่ะ 3,929 ฟองนะคะ แก้ไว้บนเส้นอย่างนี้ได้เลยสำหรับคนที่ผิดนะ ต่อมามาข้อที่ 2 ค่ะ ตาฉ่ำมีเกลือ 1,355 ถุงขายไป 1,050 ถุง ตาฉ่ำเหลือเกลือกี่ถุง คำว่าขายไปเนี่ยถามว่าจะมีเกลือเพิ่มขึ้นหรือมีลดลงคะ ถูกต้องมีเกลือลดลง ดังนั้นข้อนี้เราต้องเอามาลบค่ะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า 1,355 ลบด้วย 1,050 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้เขียนได้แบบเดียวนะคะ เครื่องหมายลบสลับที่กันไม่ได้ ตอบตอบก็คือ 305 ถุงนั่นเองค่ะ มาต่อข้อที่ 3 เลยค่ะ ลุงสนขายข้าวเหนียว 1,739 กิโลกรัม ขายข้าวเจ้า 2,000 กิโลกรัม ลุงสนขายข้าวเหนียวน้อยกว่าข้าวเจ้ากี่กิโลกรัม ถ้าในกรณีที่เราเจอคำว่ามากกว่า น้อยกว่า อยู่ในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อยู่ในสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะต้องใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนั่นเองค่ะ โดยเวลาเราลบตัวตั้งต้องเป็นตัวที่มีค่ามากก็คือ 2,000 ลบด้วย 1,739 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ใครที่ตอบถูกตรวจถูกได้เลยนะคะ ตอวตอบก็คือ 261 กิโลกรัมค่ะ มาต่อข้อที่ 4 ค่ะ แม่มีเงิน 2,375 บาท แม่มีเงินน้อยกว่าพ่อ 915 บาท พ่อมีเงินกี่บาท สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือ พ่อมีเงินกี่บาท นักเรียนตอบคำถามครูอยู่ก่อนค่ะว่าพ่อมีเงินมากหรือมีเงินน้อยกว่าแม่คะ ใช่แล้วพ่อมีเงินมากกว่าแม่ อ้าว ดูตรงไหนล่ะคะครูอิ๋ว ก็นี่ไงแม่มีเงินน้อยกว่าพ่อ แสดงว่าพ่อต้องมีมากกว่าแม่ เราจะหาพ่อก็ต้องเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ จะได้ว่า 2,375 บวกด้วย 915 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ข้อนี้โดนหลอกหรือเปล่า ข้อนี้เป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งได้ว่า 915 บวกด้วย 2,375 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้2แบบเลือกแบบใดแบบหนึ่งได้เลยค่ะ ต่อมาตอบตอบข้อนี้ตอบ 3,290 บาทค่ะ ข้อที่ 5 แม่ค้าซื้อลำไยเป็นเงิน 3,500 บาท ยังมีเงินเหลืออีก 1,117 บาท เดิมแม่ค้ามีเงินกี่บาท คำถามเขาถามว่าเดิมก่อนที่จะซื้อลำไยเนี่ยแสดงว่าแม่ค้ามีเงินมากหรือมีเงินน้อยคะ ถูกต้องก็ต้องมีเงินมาก พอซื้อไปเงินก็ลดลงเงินก็น้อยลง แต่เขาถามว่าเดิมก่อนที่จะซื้อแสดงว่าต้องเอามาบวกกันค่ะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 3,500 บวกด้วย 1,117 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ข้อนี้เป็นการบวกสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่า 1,117 บวกด้วย 3,500 เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ ได้2แบบเลือกแบบใดแบบหนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าเขียนแบบนี้มาแบบด้านบนมาก็ถูกเหมือนกันเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะคะ ข้อนี้ตอบตอบก็คือ 4,617 บาทค่ะ มาต่อข้อที่ 6 กันเลยค่ะ พ่อค้าขายไก่ได้เงิน 10,000 บาท ขายเป็ดได้เงินน้อยกว่าขายไก่ 3,518 บาท พ่อค้าขายเป็ดได้เงินกี่บาท โจทย์ถามหาว่าขายเป็ดได้เงินกี่บาท ครูอยู่ถามก่อนขายเป็ดได้เงินมากหรือได้เงินน้อยกว่าขายไก่คะ ได้เงินน้อยกว่า ดังนั้นต้องเอาไปลบค่ะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า 10,000 ลบด้วย 3,518 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อนี้ตอบตอบก็คือ 6,482 บาทค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 นะคะ เขาถามว่าเดือนเมษายนมีนักท่องเที่ยวมาชมสวนสัตว์ 9,876 คน ซึ่งมากกว่าเดือนมีนาคม 987 คน เดือนมีนาคมมีนักท่องเที่ยวมาชมสวนสัตว์กี่คน โจทย์ให้หาเดือนอะไรคะ โจทย์ให้หาเดือนมีนาคม และเดือนมีนาคมเนี่ยมันมีนักท่องเที่ยวมากกว่าหรือน้อยกว่าเมษาคะ มีนักท่องเที่ยวน้อยกว่า รู้ได้ยังไง ก็เขาบอกว่าเดือนเมษาซึ่งมากกว่าเดือนมีนาคม แสดงว่าอีเดือนมีนาคมนี้มันน้อยกว่า จะหาเดือนมีนาคมก็ต้องเอามาลบกันค่ะ จะได้ว่า 9,876 ลบด้วย 987 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ย้ำนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมไม่ต้องเติมคำตอบมาให้ครูอยู่นะ ขอเป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างๆอย่างนี้เลยนะคะ ใครที่ตอบเหมือนครูอยู่ตรวจถูกได้เลยค่ะ และตอบตอบข้อสุดท้ายก็ตอบว่า 8,889 คนค่ะ เด็กๆคนไหนที่ตอบถูกทั้ง 7 ข้อมีไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ